สวัสดีครับผม ULANZI THAILAND นะครับผมวันนี้มีอุปกรณ์ออกใหม่อีกตัวหนึ่งก่อนหน้านี้มีอุปกรณ์ที่คล้ายๆกับเจ้าตัวนี้ออกมาแล้ว แต่เจ้าตัวนี้แก้ไขปรับปรุงมาแล้วนะทำให้สามารถใช้งานได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น เจ้าตัวนี้จะเป็น ULANZI CA03 ตัวนี้จะเป็น Mount Rotation คือสามารถทำให้กล้องเราเนี่ยใช้งานจากแนว Portrait เป็น Vertical เนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยคือแนวนอนเป็นแนวตั้งเนี่ยคุณปรับได้แบบง่ายๆเลย จุดหลักๆ ตัวนี้ที่ปรับปรุงจากตัวเดิม อย่างถ้ารุ่นเดิมเราต้อง fix ว่าใช้กล้องเมาส์อะไรเลนส์ก็จะ fix ว่าประมาณไหน ตัวนี้รุ่นใหม่เนี่ยจะมี 2 ขนาดคุณเลือกเลย ไม่ต้องเลือกกล้องนะไม่ต้องเลือกว่าเมาส์เป็น Canon Sony อะไรเลย คุณเลือกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางสูงสุดของคุณเนี่ยจะมี 2 step step แรกจะเป็น 95มิลลิเมตรอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น 75มิลลิเมตรหมายความว่ายังไง คุณสามารถใส่กล้องหรือใส่เลนส์เนี่ยได้ทุกตัวเลยที่ตัวกระบอกเลนส์เนี่ยช่วงท้ายเนี่ยความหนาไม่เกินกี่มิลตามที่มันกำหนด ถ้าคุณมีเลนส์ที่ไม่ถึง 75 คุณก็ซื้อรุ่นที่รองรับ 75มิลลิเมตรกับการคุณใส่พวก telephoto ตัวใหญ่ๆเนี่ยคุณก็จะซื้อรุ่น 95 ก็จะรองรับเป็นตัวใหญ่ๆได้ อย่างพวกปัญหาก่อนหน้านี้อุปกรณ์พวกนี้ที่เจอที่ใส่ไม่ได้เนี่ยพวกเลนส์ตระกูล Sigma Art เนี้ยมันจะใส่ไม่ได้เลยเพราะ Sigma Art เนี่ยเมาส์เลนส์มันจะใหญ่ เจ้าตัวนี้กว้าง 95มิลลิเมตรเลย ทีนี้มาดูเจ้าตัว CA03 ว่าสเปคเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยน้ำหนักที่ 207 กรัม รองรับการโหลดกล้องพร้อมเลนส์รวมกันไม่เกิน 5 โล วัสดุหลักๆเลยตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยเลย แข็งแรงทนทาน การเชื่อมต่อกล้องต่างๆ ตรงนี้จะเป็นเพจคล้ายๆ Arca นะ ตรงนี้จะเป็นเพจค่อนข้างยาว สามารถปรับ balance ได้ กล้อง body เล็ก body ใหญ่คุณขยับรูเลนส์ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้เป็นเกลียว1:4นะครับผม ทีนี้ตัวเพจเวลาใช้งานเจ้าตัวนี้ ตรงนี้เราไว้ยึดกับกล้อง ส่วนการยึดกับขาตั้ง เจ้าตัวนี้จะเป็นเพจ Arca Swiss มาให้ในตัวเลย หรือถ้าเราใช้ขาตั้งที่ไม่ใช่เป็น Arca ตรงนี้ก็จะมีเกลียวให้คุณเป็นแบบ1:4 แต่กับการถ้าคุณไปใช้กับกล้องขาวิดีโอที่เป็นน็อตเกลียว3:8เนี่ยสามารถขันตัวเกลียว1:4 ตรงนี้ออกได้ คุณหมุนออกได้นะ มันจะเป็นเกลียว3:8 ทันที นอกจากนี้ถ้าคุณสังเกตตรงรูเกลียว1:4เนี่ยจะมีรูเจาะข้างๆ ตรงนี้รองรับระบบ ARRI Lockset ด้วย ถือว่าครบการใช้งานเลย ส่วนการใช้เพจ Arca เนี่ยในกรณีที่ใช้เพจวิดีโอยาวสังเกตมันจะมีหมุดตรงนี้กันลื่นด้วยสำหรับใช้กับขาตั้งวิดีโอ ตรงนี้เนื่องด้วยที่ว่ามันใส่กล้องได้หลาย body บางครั้งความสูงของเพจตรงนี้สูงต่ำสามารถปรับได้ วิธีการปรับให้คุณบิดล็อกก่อนแล้วคุณหมุนตรงนี้ออกมา สังเกตตรงนี้จะมีน็อตหกเหลี่ยม 2 ตัว วิธีการคุณก็เอาหกเหลี่ยมมาขัน ทีนี้ในเซตมันไม่ให้หกเหลี่ยม แต่จริงๆมันมีหกเหลี่ยมซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วคุณก็ขันเอาประแจหกเหลี่ยมขันออกมา ตรงนี้เราสามารถขยับความสูงได้เพราะ body กล้องแต่ละตัวมันจะไม่เท่ากัน คุณก็ขยับ adjust ตามที่ balance ให้มันได้ center ของกล้องแต่ละตัวนะ ตัวหกเหลี่ยมเนี่ยข้อดีนะครับมีไว้ตรงนี้เลยแล้วเป็นแม่เหล็กดูดด้วยดูดกลับไปได้เลย ทีนี้วิธีการใช้งานนะจากที่ลองเบื้องต้นนะไอ้ตรงเนี้ยรุ่นก่อนก็จะมีคนบ่นนิดนึงว่าเวลาใช้สักแป๊บมันจะฝืด ตรงเนี้ยจะมีจุดหนึ่งที่เขาแก้มา ถ้าคุณดูตรงนี้นะครับลักษณะเป็นเหมือนลูกปืน การหมุนอย่างเงี้ยค่อนข้างลื่น ตรงเนี้ยแก้ไขมาดีเลยนะ ถ้าถามผมเพราะรุ่นเก่าเนี่ยคนบิดจะรู้เลยว่าบิดไปสักแป๊บมันอาจจะฝืดนะครับ หลายๆยี่ห้อเป็นอย่างนั้น ตัวเนี้ยแก้มาละเป็นลูกปืนเลย การหมุนเนี่ยแนวตั้งแนวนอนเนี่ยค่อนข้างลื่น ตัวบิดล็อกเป็นลักษณะเกลียวหมุนอย่างนี้ วิธีการใช้งานไม่ยากครับ คุณก็หมุนตัวเพจตัวเนี้ยเข้าขาตั้งคุณก่อนก็ได้ แล้วคุณก็เอากล้องมาใส่ที่ตัวเมาส์มัน1:4หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ วิธีการใช้เราถ่ายแนวนอนอยู่ต้องการเป็นแนวตั้งแล้วก็บิดตัวนี้แล้วก็หมุนไม่สุดเลยครับ จะเป็นแนวตั้งเลยทันที แล้วคุณก็ล็อกกลับกันแนวตั้งอยู่อยากเป็นแนวนอนคุณบิดปุ๊บรูดล็อกเร็วนะเร็วกว่าเดิมแล้วตัวเนี้ยข้อดีคืออะไรก่อนหน้านี้ ผมเคยใช้ระบบอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ แต่มัน fix body กล้องกับเลนส์เจ้าตัวเนี้ยข้อดีเลยคุณเปลี่ยนเลนส์ตัวใหญ่ตัวเล็ก คุณไม่ต้องมานั่งถอดเพจออก คุณสามารถถอดเลนส์อย่างเงี้ยได้เลย เพราะตัวเดิมมันจะไปเมาส์กับตัวเลนส์ถูกไหมครับ ถอดยาก เวลาเปลี่ยนเลนส์อะไรเงี้ยใช้ยาก ตรงเนี้ยใช้งานง่ายเลย ช่างกล้องยุคใหม่ต้องมีมานะครับผม เพราะว่าเวลาสมัยเนี้ยคุณถ่ายวีดีโอแนวนอนอยู่ อยากถ่ายแนวตั้งคุณก็บิดอย่างนี้ อยากเปลี่ยนเลนส์คุณเปลี่ยนได้เลย ตัวเนี้ยถ้าถามผมนะ ใครต้องการตัวสวิตช์ที่เปลี่ยนกล้องแนวตั้งแนวนอนเร็วๆ และเปลี่ยนเลนส์ได้ด้วย ตัวเนี้ยตัวจบเลยนะ ข้อควรระวังคือดูอย่างเดียวว่าเลนส์คุณใช้เนี่ยอย่างตัวเนี้ยผมใช้ตัว 95 มิล เลนส์ที่คุณมีในคลังทั้งหมดเนี่ยมีเกิน 95 หรือเปล่า ถ้าคุณมีเลนส์ที่ใหญ่กว่าเกิน 95 เนี่ยอาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้าคุณวัดแล้วเนี่ยเลนส์คุณไม่มีตัวไหนที่หน้ามันเกิน 95 เนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะเนี่ยเร็วมาก ข้อดีเป็น Arca ด้วยรองรับหมด ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า ULANZI CA03 ครับผม ลูกค้าสนใจสอบถามสินค้านะครับ ULANZI THAILAND สามารถสอบถามได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดสินค้าดีๆจากทาง ULANZI THAILAND สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม